แม่ใหญ่บ่อยู่แห้ง
กราบ
หรือว่า
บ่ได้
สบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามารับชมส่องแม่แก้มบุ๋มเด้อ
มะขามหรือว่าส้มหมดแดงบ่ เด้หมดแดงนี่แม่
ต้ม
ปลาลุง
ก็เบิ่งคือกัน
อ่ะ
ว้าคือตัวใหญ่เฮ้ย
พี่น้องเอ้ยสิเห็ดจำปลาเนาะพี่น้อง
คนใหญ่นะ
เออ
เสร็จเมนูจำปลาให้พ่อใหญ่จอยกิน
แม่น
นี่คือปลาคลองปลาอีตุพี่น้องเอ้ยหากินยากได้
โอ้พอนั่งกิ๊กกี้ไปอันใส่หมองบ่จังได้
แม่น
แม่น
เพิ่นไปใส่หมองอยู่คลอง
ไปกับหมู่
แม่นเพิ่นไปสู่เอาหมูเฮาได้ปลาแล้วก็เอามาให้แม่ใหญ่จื้อพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่เนาะ
แม่น
เอามาเห็นให้กินพ่อ
มาแล้วก็เฮ็ดให้กินอีก
ฟอดเลยเด้อฟอดน้ำอีก มาวัดใช้แม่แป้ง
ป้อนแม่ใหญ่จื้ออีกบ่
โอ้ยเอาไปเสห้อยให้เอื้อยแน่นี่นี่เอาไปเสนี่
มา
สิพาเอาแกงให้มันนี่ค่ะมันค่ายก็ได้ แกงใส่แส่ใส่ข้าวซ้ำนะ
คันซามมาลามห้ามหะอ่ะป้าตัวแม่กระบุมเพิ่นสิเฮ็ดเมนูหยังเนาะสู่กินนี่เนาะ
โอ้โหจับพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจับเอาผักห่อเลย
อีโนจับ
เฮ็ดเป็นอยู่บ่เฮ้ย
ทางเดียวกับพ่อแล้วทางหนึ่งก็คือไว้มกหนึ่งเอา
เป็น
มันสิอันนะบ่แม่
อิ่มบ่
อืมใช้กินนำได้แม่ก็มันจะได้อยากแบบนี้
พ่อใหญ่ละหมักนะ
บ่อยากเลยอีหยังก็บ่อยากเลยอยากกินหวานกับเขาวกับน้ำไปจังค่ะ
แต่ได้หวานอ่ะในตู้เย็นน่ะ
มกเผือกมกมันไปจังค่ะจะกินชื่ออยู่
กินแล้ว อ้นผมหล่นเห็ดอะไรอ้น
ผมหล่นนะ
ผมหล่นกับแท้ว่าล้น
เบิ่ง
อ่ะต่อยกันอ่ะยังจะเอาอีกอยู่
ผมหล่นก็ไปกวดพุ่นแล้วเฮ้ย
บ่ได้มีลูกมีเต้ากับผมหล่นเนาะเราก็บ่เคยเห็นนะพี่น้องเนาะ
หล่นแห้งนะพี่น้องไอ้ผมเฮานะวีเธอหนึ่งนั้นอื้อหล่นแท้หล่นหวานเนาะ
ท่านหล่นเลยยุดในเรื่องเป็นนัวนะ
เฮาคิดว่าเป็นน้ำยาล้างหัว
ยุดในเรื่องกินเป็นนัว
เฮาบ่ได้ค่อยกินนะแม่เจ้าก็เห็นติเพราะปานนั้นเฮาบ่ได้ค่อย
แม่แม่แกบุ้มบ่ค่อยกินแป้งนัวหรอก
แม่แล้วบ่มี
ใส่น้อยเดียว
แต่ว่าเพิ่นสิกินแต่เกลือ
ถ้าเป็นลูกคนไทย
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องตอนแรก กินเกลืออะไรก็เป็นโรคไตไปจักจังผมหล่นเนาะ
ไปแรกเค็ม
กินยากะเห็ดกินยากะเห็ดเค็ม
บ่บ่ได้ค่อยเข้มเดี๋ยวนี้นี่
ดีแล้วเดี๋ยวนี้
ทั้งเผ็ดทั้งเค็ม
โอเคแล้ว ว่าเสียงคนน้อยก็มาหายแท้หายว่าแท้เดือนคืออ้ออ้ออยู่แท้
เพิ่นกินกินนมหลายๆได้คนน้อยนะ
โอ้
ๆนมลาย
แม่ว่าเห็ดขางเดียวอะ
งมมีงามอยู่บ้าง
เห็ดทะละขางเดียวเนี่ยเอาไว้หนึ่งเอานะสิหนึ่ง
มีแล้ว
เนี่ยบ่
กินนมลายแล้วก็ก้นเปียกก็หาย
เนาะ
บ่ได้สไลด์ใส่ผ้าอันบ่
เฮ้ยไปอันอันนะเอาหมอน้อยมาดูสิขวดสิมัน
ให้จะอยู่ของหน้า
ปรุงข้างแน่เด้อ
น้องนาดน้องนาด
เบิ้งหาอีนางเบิ้งอาจุงานนะ
งานก่อน
แบบนี้พ่อบ่
โอ้ย กินปันไดเลย
เห็ดจับไม่ค่อยจะจ่อย
ว่างมันจะอาจจะก่อนจังซอย
โอ้ยยังสิล่างอยู่ซอยแล้ว
ว่างไม่ดีจังซอยซอยแล้วก็ย่างอีกบาทหนึ่ง
อืมตัวบ้าใหญ่ๆหนึ่งเนาะ
เนี่ย
ตัวละสองโลพอได้พี่น้องเลย
หมดครับ
นี่สะอาดปานใดนี่
เออโห
นี่
ไป
ทิ้งหนึ่งพี่น้องทิ้งหนึ่งมุก
สีดหน้ากันแล้ว
ทิ้งหนึ่งนะมุกนะแม่เนาะ
เออคือมกเนี่ยคือคือร่างกินจังหวัดมากจะห้องหำเฮือน
แม่น เออ
เขาถือเขาก็ยังเสานี่
รักว่าเอื้อยอันปิ้งปลาหายกับมันพัดอันน้อยหนึ่งมันบาบหอข้าวมาจะหาควายกล้วย
เออ โอ
โว้้ยามแห้งปานน่ะบ่เดียวนี่หัวกระดอกกระเดี่ยแล้วได้พี่น้องเลย
อยากทอดกล้วยขายเห็ดเองขายเองเมื่อวานไงไง
ปวดน้ำได้เงินขายกล้วยได้เท่าไรก็ได้สี่สิบห้าพันบ่
อืม
แม่น
ร้อยปลายกว่าบาทพี่น้องเอ้ย
อยากสิผ้าออกมาคือไปขายกันงองกิโล
แม่ใหญ่เป็นคนผิกให้กระโจนสิบ่แล้วผ้ายังเอาใส่ถุงยางอยากหลอกขาย
ลูกโตผ้ากับป้าโม่บุญอยากว่าเออ
โมบุญอยู่ไสเนาะ
ก่อนงองแก่
เออเออ
เมื่อไหร่แล้วแม่ก็ยังสิไปอยู่เก็บทุกโตกับไปเอาออกบ่เดียว
ฮะ
เอาออกก็เก็บ
ออกแล้วมีแต่เสียนางมันนี่แหละออก
สไลด์ใส่มา
นางมันบ่เอาเนาะ
พูดยาวเลยเห็ดเสลียงเห็ดเออ คือสไลด์นางหมูนี่แหละ
แม่จ่อยกินผู้เดียวบ่
อืมมันไม่ซุกตัดไปจ่อยนะเขาได้แต่กินแต่กินบ่เบิด
ก็ช่วยน้ำกันกันไม่เละไว้ไว้ก็ช่วยน้ำกันไม่เละไว้ไว้ก็ใส่เลยเอาบะแกงปลาหาแกงเอาแม่มันมา
แป๊บหนึ่งคุณยาย
แม่ยายจื้นหาก็มาแต่แย่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย
อยากช่วยไงแล้วเนอะ
แม่มีด
อืม
ไม่ใช่วะเออดิน
ดูสิมามามาซอย
แม่คือไปหาอาพัก
แม่จื้นสิพาเก็บผักแล้วบัดนี้
คือไปหาแกงหอยหมูเขียว
อืม
ไข่มดแดงกินได้บ่แม่อีเจียน
ไม่อยากให้กินแล
มั้นคัน
ว
เออ
แทงบ่เศร้าปัดหายอยากไปโรงพยาบาลอีก
ว่าบะกังดีฮีบะกังหุ่มก็คือไปหาอยากกินที่ทางแกะ
อิ้วเป็นไงจืดก็เว้าคักๆพี่น้องเอ้ย
โอ้ยกะกี้ทำไม่ได้พี่ป้ายแม่ไว้กินได้อิหยังกะใจ
เออ อืม
มันบ่แม่กินไม่ยมไม่ยากิน
อืม
แล้วไม่รู้อ่อนก็แห่งขากแล้วต้นพ่อแย่งแย่งยังพลิกอยู่
อืม
เฮ้ยตกพักเสียงนี่
โอ้สมพักเสียงนี่อันตรายเนาะ
อืม
อืม
แล้วก็ขึ้นแล้วบืนมาไงลูกเอ้ย
บ่ได้ถิ่มเลย
แล้วก็สแกล
อืม
ดีนะ
อืม
ใหญ่กันเบิดหั่นนะ
แล้วมันพอขึ้นอะไรแม่ก็หาเก็บพักไป
ไปโมกไปทาง
อืม
เก็บผักหยังเดี๋ยวนี้
พักหน่อยทำเรื่องโอตรงเปล่า
ไปไม่อดไปเก็บอันเดียวนั้น
อืมอืมใช่เอง
อืมอืม ดึงดึงมาสองเหงานะครับมาล้างเอามันอยู่ห่ม
ไม่ทราบหาแม่เรื่องมาเลยทักเอาทักแต่มันบ่มีแม่
เอาเห็ดนะอันนี้มันใหญ่เลยล้างเอามันกลางคืนโซ่แต่คาน
อืม
พาเมืองเฮาพา
อืมเลิกหน่อยๆก็ตีปลาลุงโหดโพ
บ่ได้ว่าสิพลาดแห้งนะพี่น้อง
แปะติ
แปะจับขามันเป็นตะหึนนะโซ่ตีบอกอีกขาสั่นๆนะ
ตุ้มโพไม้กันถีบบ่
ตีบอกอีก
อืมยังคือถีบแนวนั้นเนาะ
ยักผู้เมื่อเบิดตุบมาเลย
อืม อืมทางว่านี่เราสิเป็นคนแบบนางแก้มบุ๋มเอาผมใส่เลยเอาผมใส่แล้วผึดเลย
ผู้เมื่อ เออจักมันขึ้นเลย ได้ยินอยู่แล้วไม่ใหญ่ก็ให้แก้มบูมเฮาก็ให้ไอคิว <laughs> ยามกันตอนเด็กๆนะ
แล้วผมแท้นอนรับเอาผมซุนเดี๋ยวบ่ได้เลย
แม่นถ้าผมซูนบ่ได้ผู้เมื่อแล้ว
มาเลย
พากันมา
พอกับลูก
ใส่พากันไปเบิ่งมันซื่อๆ
อืม
จักไปฮอดหรือบ่แหละไปบางบ่เฮิงนี่น่ะจะไปฮอดก็สิว่าโอ้
อืมไปบ่ฮอดมาซะบ่ลูกชายอยากมาเฮ็ดได้ไดซะโอ๊ยแมงมันนางมันอาศัยในผนังคอ
อืม
เห็นซอยกันพี่น้องเอ้ย
แม่นสิไปฮอดอันได้บอกว่าเพิ่นน่ะเพิ่นสิไปบ้านย่าเพิ่น
อืม
บอกอันหนึ่งบอกอันหนึ่งกับอันหนึ่ง
เป็นหวัดน่ะ10กว่ามื้อยังบ่ไข้เนาะโพดโพอ๋อปลาปิ้งเดียวก็ได้ปลาลายโลดยังเสร็จเบิดเนาะ
แม่น อือแต่บักรายพี่น้องเอ้ยปลานี่กันมาเด้อมากินนำกันเลย
จับ
จับใส่หมดแดงหมดแดงกับเมเจอนั่นไปเหย่มากเลยเหย่มาแต่ปลาไกลๆพุ่นพระเจ้าซอยมันเลยนี่ไปเจียว
อืม
ปาดมัน ปีหน้าอันจักสิเป็นอะไรละมัน
ได้ขายคือเก่า
อืม
ร้านมันก็บ่อึด
แม่น
ร้านมันหม้องขายน่ะ
บ่เก็บอีก
น้องวิธีเฮ็ดจ้ำปลาพี่น้องก็สิเอาส้มหมดแดงใส่น้ำแล้วก็เอามะนาวใส่น้ำเนาะนี่
แกงแกง
พ่อใหญ่จ้อยเพิ่นอยากกินแบบนี้เนาะเราก็สิเฮ็ดให้กินแบบนี้ ตัวนี้คือสีมกเนาะพี่น้องสิเฮ็ดมก
แต่เสียป่าเลยเด้อเขาจะบอก
ส้ม เพิ่นบ่มักส้มเออเฮ็ดโลดซะนะ <laughs> เพิ่นย้านเราเฮ็ดบ่ถูกใจเพิ่นเนาะ
ใส่บางเด่นมันก็บูดไว้
ก็บ่ใส่เยอะเอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้เราก็สิอำลาพาจากแล้วเด้อป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแก้มบุ๋มหน่อยเด้อ ขอบคุณ FC ใหม่และ FC เก่า สบายดี.